โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เป็นนะครับ แต่ตอนนี้เกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับ ทุกคนใน forsaken เห็น ด้านบนสุดไหมครับ ที่ชื่อว่ามือใหม่ เอช เจ็ดเจ็ด อะไรนี่นะครับ เอ่อคนคนนี้เลยครับอืมนี่เลย โปครับ ใช่แล้วครับ ผมเจอโป ใช่ โปไม่ธรรมดานะครับ เป็นโปนักปั่นไฟมือสมัครเวทนะครับ คือบินไม่ไม่ไม่บินนะ แต่ปั่นอะ เหมือนเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่เขาเรียกว่า อืม การ เนี่ยไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็วิ่งไม่ได้ มันมันติดมันติดบั๊กอะทุกคนมันวิ่งไม่ได้ แคนรันเพื่อน <laughs> นายเข้าใจฉันไหม เข้าใจฉันไหม ซึ่งโปรนะครับก็คือปั่นไฟโคตรไวเลยนะครับ คือเริ่มมาปั่นได้เลยนะครับ ปั่นเสร็จเลย คือมันเหมือนมีเครื่องมือใน Dandy World อะไอไอที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเจ้ารีโมทวีอะ มันครับมีเลยมีเลยไอไอเครื่องมือรีโมทวีอะที่มันแบบเริ่มมาปั่นเครื่องนึงเสร็จเลย เรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะบอกว่าเออน้องๆก็อย่าไปหาเล่นกันนะครับ เรื่องเล่นโปรเนี่ยมันมันเรื่องใหญ่นะมันมันไม่ได้เรื่องเล็กๆเลยนะเรื่องเล่นโปรอ่ะ คือมันมันแบบ คนอื่นเขาฝึกกันเล่นแทบเป็นแทบตายนะครับแต่คุณมาเล่นโปรอย่างเงี้ย คือคุณคุณไม่เห็นหัว คนที่เขาพยายามอย่างหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอย้ำเตือนเลยนะคะว่าน้องๆก็อย่าไปเล่นตามกันนะครับ เล่นโปรมันเป็นเรื่องไม่ดี คุณอาจโดนแบนแล้วก็อาจจะถึง เรื่องบิดเรื่องใหญ่นะเล่นโปรเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเล็กๆนะ คนอื่นเขาแบบฟาร์มกันอย่างเงี้ย นี่เลยไอ้เจ้า เอช เจ็ดเจ็ด ยู ยู นะครับ บินแบบเป็นเป็นเจสันติด jetpack นะครับ บินได้แล้วก็บินไล่ฟันนะครับ ผมก็รอดได้นานอยู่แหละ รอบนี้เจอกับ guest หกหกนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวน่าจะตานี้ก็น่าจะได้ละถ้าโปรมันไม่ปั่นไฟโหดเกินไปนะแล้วหวังว่า guest หกหกหกก็จะไม่มาฆ่าผมด้วยนะครับ รอบก่อนดีมากโปรไม่ได้เล่นเราคนแรก แต่โปรก็คือโปรยันวันค่ำอ่ะ อ๋อนั่นแหละนะครับต้อง ก็อย่าไปหาเล่นกันนะเล่นโปรโดนแบนเปล่าๆนะ เพราะว่า Roblox เดี๋ยวนี้ก็มี เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ที่ เออสมมุติผมแต่งตัวเป็นมะพร้าวผมก็สามารถโดนแบนได้บอกว่าเป็นมะพร้าวโดนแบน โดนแบนได้นะคือแบบแค่แค่มีคนบอกว่าเฮ้ย ไอ้นี่กูเกลียดขี้หน้ามันว่ะแบนดีกว่าก็โดนแบนแล้วเอาจริงแค่เกลียดขี้หน้าแค่เกลียดขี้หน้านะ เอ ไอ Roblox มันเปลี่ยนไปมากครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็โอเคยังโอเคดีๆอยู่ แต่ว่าผู้พัฒนา Roblox นี่เขาบอกว่าไม่ฉันไม่ชอบดีๆฉันชอบมากๆเลย ว้าว ซึ่งรอบนี้เหมือนคนเล่นโปรก็ยังอยู่นะครับเป็นเจ้า noob โอเค ปั่นไฟเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือก็คือเหลือแต่นี่เก็บไอ้ pumpkin ดีกว่า เอาไปซื้อ skin ใหม่นะ มี skin two time สามร้อยเนี่ย ผมว่าเก็บอยู่ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่ไม่ใจเย็นแล้ว โป โปไม่มีโปโป โปวิ่งโหดมากเลยอะโปแบบน่าจะไปซ้อมวิ่งนักมาราธอนได้เลย นักมาราธอนสิ เออพูดผิด ตอนนี้คือเราก็ต้องฝึกจุกอ้าวมีอีเลียสอีกคนนึง อ่ะ อือหือ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ ดูสภาพอย่างนี้ ยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่เนี่ย ไอ้เจ้าวาเนโก้อะไรเนี่ยโอ้เรียบร้อยทำไมกูต้องโดนเองอ้าวยังรอด อีเลียส อีเลียส อีเลียสอ้าวนี่ veeronica เหมือนกัน อือหือโดนตบทีเดียวคือไปเลย โอ้อีเลียส อีเลียสไปไหนอะอีเลียส อีเลียสนั่งเกาพุงเล่นอย่างเงี้ยเหรอ ในขณะที่เรานั้นหนีเป็นแทบเป็นแทบตายนะครับ อีเลียสทำอะไรอยู่ อีเลียสมาวิ่งโอ้ อีเลียสเอ้ย อ๋อ อีเลียสอาจจะคิดว่า เออ ไปช่วยก็โดนตายอยู่ดีอะ อันนี้เปิดแปลไว้อยู่ไหม ไม่ คนไทยนะครับ อู้โดนเลงอีกแล้วอ่ะได้เก้าสิบสองเอง ผมลองไปซื้อ skin ดูก่อนว่ามี skin ที่ถูกใจบ้างไหม อย่างนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่าไปเล่นโปมาก ส่วน skill guest หกหกก็เดี๋ยวผมอธิบายตอนผมเป็น เพราะตาต่อไปผมเป็นใช่ไหม อย่าโปนะ อย่าโป อย่าโปเป็น ถึงโปเป็นผมก็ฆ่าโปไม่ได้หรอก นี่นะมี skin เออ noob เนี่ย two time อันนี้ก็ noob เหมือนกันแปดสิบร้อยนึงหนู เกตเหรอ อืม เอา skin นี้แล้วกัน น่าจะเป็นกระดูกแหละ เอาแล้วกัน บลูโอ้ย skin เท่ดีนี่ เฮ้ย มี killer อ๋อ skin killer นั่นเองนะ เป็น slasher อุ้ย เอาเอาเอา เท่มาก เท่มาก เออ นั่นแหละครับ veeronica แล้วก็น่าจะเรียนรู้ skill เขาครบหมดละ เออ ว่าแต่ทำไมผมโดนไล่ผมไม่ฮิวเลือดวะ เออ ลืม genius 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 เออ ที่หลังจำไว้เลยโดนไล่ฮิวเลือดได้นะ veeronica มันฮิวเลือดได้ เออ คงคิดไม่ได้อ่ะ เนี่ยตัดออกไปผมไปละ เดี๋ยวมารีวิวกันเท่ากัน ต่อให้ผมจะฆ่าโปไม่ได้ โปมันวิ่งเร็วมาก โปมันเร็ว เร็วที่สุดเลยโป โอ้ย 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 เหมือนเซอร์มีเขาจะเป็นเพื่อนกับโปนะครับ ก็เออไม่ได้ว่าอะไร โอ้ช่างมันเถอะ แค่มาลองใช้ ขอให้ skill โดนก็พอ โอ้ยด่านใหม่ สุดยอดมาก สวยสวยสวย เลือดก็นั่นแหละสองพันห้านะครับ เอา veeronica ก่อนเลยแล้วกัน อุ้ย มันตะครุบมันยังไม่ค่อยคล่องนะ ยังไม่ค่อยคล่อง เอาเอาเกตก่อนด้วยกัน อือหือเกตใช้ฉลาดมากใช้อย่างชาญฉลาดนะ ก็เล่นอาจจะเล่นแปลกๆนิดนึง ยังไม่ค่อยชินกับตัวที่มันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ไงอื้อเรียบร้อยจบ วิ่งมาทำไม อุ้ย veeronica มานี่มามานี่มา veeronica มานี่มา veeronica ไปไหนอะไปไหนอะ veeronica เธอไปไหน นั่นคือโปรนะคะ เนี่ยโปรมันวิ่งโอ้โหมันไม่ได้วิ่งเลยมันบินเลยโอ้โหโปรโหดขนาดนี้ก็นั่นแหละครับไล่ไม่ได้หรอกไปไล่ตัวอื่นดีกว่า เอาจีด้วย โอ้โหเลยอีกนิดนึง อ๋อกระโดดได้อยู่เนาะ veeronica เนี่ยมันกระโดดได้อยู่อาจจะกระโดดไม่ค่อยคล่องไง นี่ไงคนอื่นเขาหิวเลือดกันเนี่ยหิวเลือด หิวเลือดหรอจ้าเป็นไงจ้า นี่มานี่มานี่มาช่วยช่วย โอ้โหฟันก็ฟันโดนเนาะที่บอกมันตัวมันใหญ่แหละ ก็คงว่าอะไรไม่ได้ เรียบร้อยเรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง คือถ้าจะฆ่าโปได้จริงอ่ะมันมันต้องแบบนี่ไงไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาก่อนเลย เอาเนี่ย ไอ้เจ้า builder เนี่ยเอาก่อนเลยเอา builder ก่อน builder ตัวมันมันเรียมเหลี่ยมอ่ะ โอ้โหเลยเลยนี่คือเลยทีเลยพลาดเลยนะพลาดเลย โอ้ยโดนด้วย โดนโดนโดนต้องเข้าระยะประชิดมันถึงจะอันตราย อันตรายเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ โอ้ยค้างค้างปิงเยอะปิงเยอะปิงเยอะมากๆปิงเยอะสุดๆเยอะมากๆโดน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 ก็จะโอ้อีเลียสอีเลียสทีอย่างนี้มาช่วยทีอย่างนี้มาช่วยรอบที่แล้วไม่เห็นช่วยเลย อีเลียสนี่เร็วนะสองมาตรฐานสองมาตรฐานทีมเมอร์กันป่ะเนี่ย เรียบร้อยบ๊ายบาย อาจจะต้องเปิดโหมดนะเปิดโหมดละ เต็มพิกัด หาใครไม่เจอเลย อยู่ตรงนั้น นั่น noob หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อ่าเจอเชด เชดไปไหนเชดไปไหน เชดไปไหนเชดเชดไปไหน เชดไปไหน เชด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 ไปไหนเชดเลกี้เชดเลกี้โอ้บายบายเชดเลกี้อะฮิฮิอะฮิ noob นี่ก็อย่าไปต่อกรกับเขามากนะคะเขารู้ทุกเทคนิคทุกทุกเทคนิคที่ โอ้โห ทำแบบนั้นก็ขอบาย โอ้โหไปผิดที่ด้วยครับ โอเค ปึ้มอ่าโดน น่าจะยังมีฮิลอยู่ นะครับสำหรับอีเวนต์เนี่ย โอเค โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณทั้งหมดเท่านี้นะครับก็เอาเป็นว่าก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆเลยทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะครับคือใช้เวลาตัดต่อค่อนข้างนานก็นั่นแหละครับหลังจากนั้นก็คือโปรเนี่ยก็จะทำการโดนเตะโดนแบนอะไรก็ช่างนะครับบื้อๆเปอร์ตะปิมนะครับ นั่นแหละก็จบสวยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันครั้งหน้า